ผมใช้ Chat GPT ค้นหาครับ
เจอด้วยเหรอ
ใช่ครับพี่บอกใช่ครับแบบราคาโรงงานอะไรอย่างงี้ครับผมก็ Chat GPT ก็เลยเสนอมาร้านอย่างงี้พี่ผมก็เลยตามหาใช่ครับ
จริงเหรอ อ๋อ โอ้ in trend นะใช้ใช้ ใช้ Chat GPT นะคะพี่พี่
เออมาเจอหน้าร้านพี่นั่นแหละครับ
อ๋อค่ะ เดินทางมาจากจังหวัดอะไรนะคะ
นครนายกครับพี่
นครนายก
ครับ
คะหลาย ๆ ท่านก็คืออาจจะแบบว่าให้โอนเงินชำระช่วงนี้มิจฉาชีพมันก็เยอะใช่ไหมคะ ก็เลยเอ่อให้เดินทางมาที่หน้าร้านมามัดจำก่อนหรือมาชำระได้เลยนะคะ ที่หน้าร้านแล้วก็อ่า book วันส่งจัดส่งกันอีกทีหนึ่งก็สามารถเดินทางมาที่หน้าร้านได้เลย ไม่ว่าจะซื้ออะไรก็แล้วแต่ พอเรารู้จักกันหนึ่งครั้งแล้วค่ะ รอบต่อไปก็สามารถสั่งแล้วก็ส่งได้เลยค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมา วันนี้ก็ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ อุตส่าห์เอ่อมาถึงหน้าร้านเลยนะคะ ไกลอยู่เหมือนกันค่ะ
Chat GPT พี่ที่ได้เจอกัน
ลูกค้าลูกค้าใช้ Chat GPT ก็ได้นะคะ หรือว่าช่องทางอื่นๆก็ได้นะคะ เจอเราเหมือนกันค่ะ อยากเปิดโปรร้านค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าเก่าหรือร้านค้าใหม่นะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะที่ HD pipethai นั่นเองค่ะอ่าขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ